กรมศุลกากรชี้แจงกรณีขายทอดตลาดนาฬิกาปลอม นายพันทองลอยกุลนันท์ที่ปรึกษาด้านการพัฒนาและบริหารการจัดเก็บภาษี ในฐานะโฆษกกรมศุลกากรเปิดเผยว่า จากที่มีการเสนอข่าวเกี่ยวกับการประมูลนาฬิกาจากกรมศุลกากร ภายหลังพบว่าเป็นนาฬิกาปลอมเครื่องหมายการค้า กรมศุลกากรได้ตรวจสอบข้อมูลดังกล่าวมีข้อเท็จจริงดังนี้ เมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม 2565 เจ้าหน้าที่กรมศุลกากรได้เข้าตรวจค้นร้านขายนาฬิกาบริเวณศูนย์การค้า Siam Square One พบนาฬิกามีเครื่องหมายการค้าจำนวน 14 รายการ ทั้งนี้ได้เชิญเจ้าของสิทธิ์มาตรวจสอบพบว่ามีจำนวน 1 เรือนเป็นสินค้าปลอมเครื่องหมายการค้าและอีก 13 เรือน เป็นของที่ถูกต้องตามลิขสิทธิ์ได้ประกาศขายทอดตลาดในวันที่ 28 มิถุนายน 2566 และเปิดให้เข้าชมของกลางวันที่ 5 กรกฎาคม 2566 และทำการเปิดซองการประมูลวันที่ 6 กรกฎาคม 2566 มีเข้าร่วมการประมูลทั้งสิ้น 18 ราย ต่อมาวันนี้รับข้อมูลจากผู้ประมูลว่านาฬิกาที่มีการประมูลจากกรมศุลกากรเป็นสินค้าปลอมเครื่องหมายการค้ากรมศุลกากรจึงได้ดำเนินการตรวจสอบทันที และได้เชิญเจ้าของสิทธิ์มาหารืออีกครั้ง เจ้าของสิทธิ์แจ้งว่านาฬิกาทั้งหมดที่ได้ประมูลวันที่ 6 กรกฎาคม 2566 อาจมีสินค้าปลอมเครื่องหมายการค้าดังนั้น เพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับผู้เข้าร่วมประมูล และเป็นกรณีที่ผิดปกติอย่างยิ่ง กรมศุลกากรจึงออกคำสั่งยกเลิกการประมูล และให้คืนเงินให้กับผู้เข้าร่วมประมูลทั้งหมดโดยเร็ว และในส่วนของกรมศุลกากรจะได้ตั้งคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงอย่างเร่งด่วนต่อไป ทั้งนี้กรมศุลกากรยังขออภัยสำหรับความผิดพลาดที่เกิดขึ้น และจะดำเนินการอย่างรอบคอบในการประมูลสินค้าครั้งต่อไป
รูปไปให้ เจ้าของสิทธิ์ที่เป็น regional ตรงนี้อยู่ที่ฮ่องกงตรวจสอบมา ก็มีหนังสือยืนยันมาว่าเฮ้ยของเนี้ยมันเป็นของแท้เราเลยขายด้วยความบริสุทธิ์ใจครับ ต้องเรียนว่ากรมศุลกากรเนี่ยไม่มีความรู้ว่าเฮ้ยนาฬิกา
มีจากผู้ประมูลนะคะเสนอว่าคือเขาอยากจะมีเรื่องของเงินชดเชยนอกเหนือจากเรื่องแค่เงินค่านาฬิกาค่ะทางเรามีการหารือยังไงบ้างคะ
ตอนนี้เนี่ยก็ยังไม่ได้ไปหารือในส่วนของเงินชดเชยนะ
คืนของคืนเงิน
ขอคืนของก็คืนเงินกลับไปตอนนี้แล้วเราก็ต้องเอามาตรวจสอบว่าข้างในว่าเฮ้ยจริงจริงมันแท้ไม่แท้แต่ว่าเฮ้ยเราก็ กู๊ดเฟสนะบริสุทธิ์ใจว่าเฮ้ยเขาบอกว่ามันปลอมเราก็คิดว่าเฮ้ยมันเราตรวจสอบอีกทีแล้วว่าเฮ้ยมันน่าจะปลอมแล้วเราก็ตั้งกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริง
ทีมข่าว
ผมไม่
AEC
เขาก็
TV Channel
รูป
รายงาน สนับสนุนข่าวโดย ผลิตภัณฑ์คุณภาพจากเน็ตบิดผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ กาแฟฟาทีส
ดุดันไม่เกรงใจใคร Ford Ranger Raptor Generation ใหม่ พบกันที่โชว์รูมฟอร์ดทั่วประเทศ
ซ่าได้ทุกจังหวะ เป๊ปซี่เปิดโหมดซ่าท้าร้อน